ถ่ายรูปเดียวถ่ายรูปเดียวหน่อย ยิ้มหนึ่งสอง
ปกติผมจะไปเที่ยวอยู่บ่อยๆอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่จะไปคนเดียวนะครับ แล้วก็พอดีว่าเมื่อวาน ลองไปเปิดถ่าย Facebook ไปแล้วก็จะเจอในกลุ่มนี้ที่ผมจอยอยู่แล้ว เจอน้องเขาโพสต์หาคนชวนเที่ยวอยู่ ตามปกติแล้วในกลุ่มนี้ผมจะเห็นว่าก็จะมี เพื่อนๆเข้าไปโพสต์กันอยู่เยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ไปแต่น้องเหมือนโพสต์ตั้งแต่เมื่อวันซืนแต่มันเมื่อวานก็ยังไม่ได้ก็เลยลองทักน้องเข้าไปครับเพราะว่ากะว่าจะต้องหาที่เที่ยวสักที่หนึ่ง แล้วก็เจอน้องเขาด้วยก็เลยลองชวนเขาเขาก็โอเคแล้วก็เลยได้ไปด้วยกันครับ ลองคุยกับเขาอะครับซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเขา เรื่องไปเขาอยากไปเกาะล้านด้วยเขาก็ออกตัวก่อนเลยว่าเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำพาราโอลิมปิกทีมชาติผมอาจจะต้องให้เขาช่วยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยผมก็ โอเคก็ไปด้วยกันก็ได้อะไรเงี้ยผมก็เลย โอเคครับผมจะไปอยู่แล้วก็เลยไปลองไปรับคุยกันแล้วก็ไปรับน้องเขาที่พัทยา ผมออกจากกรุงเทพประมาณ 10 โมงกว่าๆไปถึงก็เกือบบ่ายโมง ครับ แล้วก็ไปขึ้นเกาะไปถึงเกาะล้านเนี่ยประมาณบ่าย 2 โมงได้ครับ แล้วก็เลยเที่ยวถึงสักประมาณ 4 โมงเย็นประมาณนั้นเองอยู่บนเกาะมันก็ประมาณ2 ชั่วโมง ผมมองจริงๆมองเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งแต่ว่า ก็ไม่ได้ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคนพิการมากมายอะไรแต่ว่าพอไปเจอตัวจริงก็คือเขามองไม่เห็นอะไรเลย ซึ่ง ก็เกรงๆเหมือนกันว่า จะดูแลเขาไม่ได้แล้วก็แต่สุดท้าย ก็สามารถพาเขาไปนู่นไปนี่นั่นได้แล้วก็ จุดที่มันทำให้ใจฟูมันคือเราเห็นอะไรเราไปเที่ยวมาหลายที่อะครับแล้วเราก็เห็นว่าตรงนี้ก็สวยนะพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นทะเลสีสวยจัง แล้ว พวกนี้เราเจอมาหลายที่แต่พอเรามานึกภาพว่าถ้าเขาเป็นคนตาบอดที่มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เขาจะรู้สึกยังไงบ้างนะก็ เราก็เลยพยายามจะถ่ายทอดสิ่งที่เราเห็นให้เขาไปบ้างนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่เราพูดออกไปเขาก็ ทำมี active ที่ มันดูตื่นเต้นมันเขา เข้าใจเขาอินกับสิ่งที่เราบรรยายผมก็รู้สึกดีมากๆครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ